ตรงนี้
ตรงนี้
เล่นขับไปเล่นไปซ้ายให้เล่นซ้ายมีมีตัวอยู่นะ
กำลังไป
กำลังไป
โอ้ยกำลังแตก
หมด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 
สวยคือดูหลังให้อยู่ ตอนนี้มีแล้วนะ มาร์กเหลือง
อิ่มไปดิน้องชาย
อิ่มอยู่พี่ชาย <laughs> เอาอะไรเปล่า
รถเข้าไปในโพนะอยู่หกหลัง
เก็บรถก่อน
รถกูอยู่ไหนวะ
นี่นี่อยู่นี่
นี่นี่อยู่นี่
Watch out!
รถจิ๊บอะ
รถจิ๊บอะ
กระสุนเหลือป่าวในศพอะ
เหลือกระสุนเขียวเยอะ
เขียวเยอะ
แต่ศูนย์เจ็ดไม่มี
เจ็ดไม่มี
สุนเขียว
ดูศพโน้นก่อนมีศูนย์เจ็ดเปล่า
มีดีพีนะ
แสดงว่าต้องมีศูนย์เจ็ดดิครับ
ลิงก็กอไผ่วะลิงก็เผาเป็นอะไรวะเนี่ยวันเนี้ย
วันเนี้ย
กอไผ่ เอ็ม ไอ ดี เอช
กับกอไผ่เฉย
ลิ้นเป็นไดคิว
เป็นไดคิว
รถรถมันเหลืออยู่ใช่ไหม
ลิงตาหนึ่ง
ลิงตาหนึ่ง
ยางแตก
บ้านสี่มี
บ้านสี่มี
พี่นัทบอกว่า
บอกว่า
หกหลัง หกหลังกับมาเหลือง
ไม่
เคียนี่ตัดยางกูแล้ว
มาฟ้า
โอ้โหเชื่อว่ะสัตว์ในโพ
เกือบนั่นแหละผมโดนตัดโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งล่อสักควันขึ้นเลย
บ้านมาฟ้ามี
มาฟ้ามีนะ
ตีน
ตีน
น้ำมันถังหนึ่งรถดีๆดีกว่า
ลงละเอาฟ้า
รถรถ น้ำมันรถจิ๊บให้
ไปละมักกี้บ้านเนี่ย ขึ้นโบสถ์ไปคันนึง
โอ้โหระยะไกลตัดด้วย
คงจะเปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนแล้วนะ
เข่านี้พี่เห็น
นี้พี่เห็นอ๋อ
เออ เข่ามาร์กเหลืองพี่นัท
พี่นัท
มีแล้วนะ
มีแล้วนะ
เหมือนจะตี้เดียวกับไอเนี่ยพี่นัท
ไอเนี่ยพี่นัท
มาฟ้า
เดียวกับบ้านนะ
เออมันเล่นแยก
เล่นแยก
ผมเห็นแล้วขับเออใช่ใช่
ใช่ใช่
ให้รถเลยนะ โอ้ยางแตกหมดท่านไหนได้บ้างวะนะ
ยางหน้าแตกนะครับ
คันผมเนี่ยพี่เก่งเอาไปใช้ก่อน
เอาไปใช้ก่อน
บักกี้
บักกี้
ผมไปด้วยพี่นัท
ไปด้วยพี่นัท
วงอยู่
วงอยู่
เล่นนี่แหละเล่น
เดินโซ่โอ้ my god
my god
โจนแกไอ้เหี้ย
ตลอดเลย
ตลอดเลย
ทังอรัตนานังธัมมังอรัตนานังสังฆังอรัตนานัง มันเข้ามารวมนะอันหนึ่ง อันนี้เพื่อนมันเข้ามารวมอีกหนึ่งนะมาต้มอ่ะ
โอเคพี่
โอเคพี่
บ้านเหลี่ยม
ขับรถอยู่ ก็ขับมาป่ะเดี๋ยว บ้านขับมาตัวนี้
ต้องไง
ต้องไง
ขึ้นเขาป่ะนะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
จะขับมาทางเรา
มันขึ้นได้นะ
เอ้า รถจิ๊บจะน็อก ถ่ายเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
บักอะไรวะเนี่ย
เขาฝั่งนู้นมีเขาฝั่ง
มันจอดปะพี่นัท
พี่นัท
หลังมานะมาร์คส้ม
โอเคพี่
โอเคพี่
ในโพ
แต่มาส้มมานะอย่าเปิดหลังนะ
เปิดหลังนะ
เขาเราเปิด
เขาเราเปิด
ที่เดโซน
โปลุตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
แต่ดาซีหายไปคันหนึ่งอ่ะ ในเวลายิงแล้วมันเหมือนแบบเป็นแสงกระพริบกระพริบหน้าจออ่ะ
อ๋อมันบัก
อ๋อมันบัก
โคตรยากเลย ตัวนี้รถบินอยู่เห็นไหมนะ
เฮ้ย
เห็นรถบินเหมือนกันปะ
เออ
ยิงแม่นจัดตัวเนี้ยบวกเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ต้องไปร้องพี่เก่ง
ใครเออใครจะเล่นกับมันก็เล่นอ่ะ
กูเมื่อกี้กูโดนไปยิงจากในโพสเปรย์มาเข้ากูกับ
เออสเปรย์เนี่ยเออมันมันสเปรย์เนี่ยเรื่องของเรื่องแล้วไม่ได้ยืนนิ่งด้วยนะสเปรย์ เอ็ม โฟร์ ดิ
เหรอ ดี พี ไม่ใช่ที่มันยิงเนี่ย จะเสียงไม่โคกวะ
โฟ
วะ
กู
โฟ ร้องเฮ้ยเนี่ยแป๊บเดียวเลือดหายเลย
ตรงบีบอะ
ตรงบีบอะ
จะยาวๆบ้านนี้ว่างปะเช็คเอง
ทางนี้มีเหมือนกัน
ทางนี้มีเหมือนกัน
มาฟ้า
มาฟ้า
มาสองหรอกูดูให้ได้มึงไม่ต้องเช็ค
โอเค
ลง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 
ถ้าวงไปไม่ไม่อยู่เขาอะลงเลยนะ
อ่าได้
อ่าได้
โอเค
พี่นั้นมารับผมด้วยอย่าลืม
ไม่เห็นไม่จอด
แต่ว่ามาฟ้ามีคนนะ
มีคนนะ
ว่าไม่เห็นละ
ตัวนี้เราแอบรถแล้วหน่อยวะรถจิ๊บอะ ส่องมาเห็นเต็มที่เลย
มึงพยายามใช้พยายามใช้คนก็ได้เว้ยแบบคนที่อยู่ใกล้มองก็ได้เว้ยไม่ต้องไม่ต้องทำเองทุกอย่าง
ได้ได้
เออพยายามใช้ได้
ผมมองได้เหมือนกัน
มองได้เหมือนกัน
เปลี่ยนละ
ตรงจะเปลี่ยน
ตรงจะเปลี่ยน
เหลือสี่สิบสอง
สี่สิบสอง
เอ็ม จี กับ
เอ็ม จี กับ
วาย พี
วาย พี นะ
วาย พี ตาย
วาย พี ตายนี่
ตอนนี้รอที่รถเลย
ยังเงียบอยู่
ยังเงียบอยู่
วงอยู่
วงอยู่
สวย
ต้องมา
เก็บกระสุน
เขาหลัง
แป๊บ
จากทางมาร์คส้มจะต้องมามาต่อเนินกูนะ
โอเค
ตุนกระสุนเลย
กระสุนหมดแล้วนี่หว่าเชี่ยมันเทิง
อยู่หินที่มาร์คเลย
ผมมันเฝ้าไว้ก่อนนะ
รถบักกี้
รถบักกี้
ตรงนี้มีคน
ตรงนี้มีคน
มาไม่ค่อยติดว่ะจะลงมาเขียว
ลงมาเขียว
ไอ้จากบ้านนั้นอะ
ไปโดนรับ
ไปโดนรับ
คน
ใช่ปะ
ใช่ปะ
ยิงไปปล่อยปล่อยมันไป
มีตัวค้ำอ่ะ
มีบักกี้เหมือนจะขับมาทางเราอ่ะเหมือนจะฟรีนะ
ขึ้นมาเก่ง
ยิงให้ยางแตก
หายไปแล้วอ่ะ ไหนวะ
นี่อยู่ไหนวะเนี่ย
บักกี้ไปไหนแล้ว
วินวินวินศพตรงวินนี่มันมีกระสุนเขียวเหลือปะ
ผมขอแจวนะ
ศพศพตรงวินอ่ะ
อยู่บ้าน
มีอยู่ศพหนึ่งบนเขาอ่ะ เขียวหมด
ขอไปแจมได้ปะ
เห็ดน็อกอะ
เห็ดน็อกวายนะ
เอ็มไวโอนิกตาหนึ่ง
ใต้เขา
น้องหนึ่งเอ็มไว
ไม่ชัวร์
บ้าน โอนิกก็น้องอีกหนึ่ง
จิ๊บมีจิ๊บขับมานี่ให้ระเบิด
ตรงนี้มีนะพี่โคก น็อกพี่โคกบนหัวพี่อะ ตัวค้ำอะโอนิกอะเออน็อกละ เอ็มไวหมด เฮ้ยกลางทุ่งเต็มเลย
ทุ่งเต็มเลย
รถระเบิดแล้วหนึ่ง
กลางทุ่งน็อก จะน็อกอีกกลางทุ่งจะน็อกอีก
ให้เก่งเล่นไปนะ
เนี่ย
โอนิกยังเหลือนะยังยังยังไม่หมดโอนิกยังไม่หมด
โพยังมีคน
ตามมาในสโมกกลางทุ่งตรงนี้ที่น็อกพี่โคก
มุฟ
โอนิกโอนิกชนบ้าน
บ้านหรอบ้าน
รับรับให้หมดอะ ตรงไหนรับไม่ไหวบอกนะ ช่วยโทนี่ดีกว่า
จากในจากในเปโร่
เฮ้ยบักกี้มา
มี
ข้างล่าง
มาจอดตรงนี้อีกพี่เองเดี๋ยวพี่เองโทนี่
ตรงนี้มีพี่โคกสองตัว
คิดมึงปะ
น็อกพี่โคกน็อกลิง
ลิง
บ้าน
บ้าน
วะ
มาเขียว
มาเขียว เฮ้ยโทนี่มันอยู่
ต้องออกนะเว้ยหมาเหลืองต้องออกนะในโพ
Enemies ahead.
ผมมีคนนะในผมมีคนนะ
ต้องออกนะมักเหลืองอะ
อ่า
ขับมา
Watch out.
พี่โคกพี่โคก
มีตัวเล่นบ้านใต้เขาเหรอ
พี่โคก
ว่าไง
พี่มารอรับมักเขียวผมได้ปะสองตัว
นี่นี่นี่
โอเค
มามาช่วยอยู่ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ตายวะ
โอเค
โอเคเล่นที่เดิมก็ได้นะ
เป็นลิงนะ
เป็นลิงนะ
จะออกละ
จะออกละ
บักกี้ใครวะ
มันต้องซ้อนหลังกันนะ
ซ้อนหลังกันนะ
ต้องล่วงอ่ะ
ต้องล่วงอ่ะ
นะ ห้องน้ำนี่มี
ออกแล้ว
ออกแล้ว
ตัวค้
ล่าง
นี่
ำเอาหนึ่งวิรอยิงอยู่
รอยิงอยู่
ไปนะพี่ดู
เฮ้ยมันขึ้นมาพี่เก่ง จอดข้างล่าง ล่วงหนึ่ง ตรงไหนร่วงพี่เก่งแกล้งหน่อย
หนึ่ง แหละตรงนั้นแหละลิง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 
อ๋อโอเค ลิงก์หมด
ลิงหมดหมด
ใช่ปะ หมดละ
เหลือกันเหลือกัน
เก็บกระสุนกัน
กระสุนกัน
ลุงออกลุงออก
อยู่ดูอยู่ดูอยู่ ที่บั๊กภาพมันบั๊กอะแป๊บนึง
อุ้ยตาลิบัน what the fuck
คน
นั่นแหละมันโดนมันโดนมีคนเดียว
ตาลิบันตีหนึ่งระวังข้างล่างเราอะ
ตรงนี้ตรงนี้
ขวาให้เล่นขวาให้เดี๋ยวขวาให้
ระเบิดระเบิดถมไปเลยพี่เก่ง
ผมเน่ผมเน่
ตรงนี้
เน็บแล้วแต่กดหัวได้
กดหัวได้
ลงหนึ่ง หมด
ตายตัวนี้
โอเคพี่โอ๊คผมสมกเสร็จให้
ตัวนี้
เดี๋ยวพี่จะกลับ เสร็จไปลูกหนึ่ง
เดี๋ยวไปลูกหนึ่ง
วงวงวง
ตรงนี้เล่นได้ปะตรง mark mark เขียวอะ
มีมีคนอยู่ตีนเขาตรงนี้นะตรงนี้ mark เหลืองอะแต่มันโดนกดจากฝั่งโน้นอยู่
เก็บของแป๊บ
ได้อยู่นะ
สี่สิบวินะ
สี่สิบวินะ
โอ้สุดหมดเลยว่ะ
เขียวมั่งดิ ตีหนึ่งอะ
สวย
ฮัลโหลฮัลโหลฟังผมนะเราเราต้องไหลไหลไหลไปเล่นเชิญนันนี้
ห้องน้ำเต็มเลยห้องน้ำเต็มอยู่
ห้องน้ำ
นั่นแหละนั่นแหละปล่อย
ห้องน้ำหมดห้องน้ำหมด
เจ็บ
ขอเขียวหน่อยดิ
เลยเลย น้อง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 ห้องน้ำน็อก
ออกได้แล้วนะออกได้แล้วนะ
เดินมากูเดินนะกูเดิน
ผมขับผมขับ
กูรถมากูรถ
ท้องขวานะ
นี่แหละ
สมองปิดเล่นเลย ปิดให้ปิดให้
ปิดให้ปิดให้
เอ๊ะนั่นโคโคกเล่นเลยนะผมไม่ดูนะ ทางขวาให้เล่นขวาให้
ขวาอยู่
ปิดห้องน้ำไหมให้จบจบไปเอ้ยมีห้องน้ำ
ตรงนี้พี่โคก
ตรงนี้ไม่ปิดก็ได้ไม่ต้องปิดก็ได้
เฮ้ยมีตัวใกล้ระเบิด
ระเบิด
วงน้องปิดห้องน้ำอ่ะ ส่วนเขียวนะดิเยอะ
หมดแล้วหมดแล้วจะหมดแล้ว
หกสิบพี่
ใต้รถ
กูเดินไปชิดห้องน้ำชาร์จ
วันนึงวันนึงจะสโมก
เราไหลได้ไหม
ได้ได้ที่ห้องน้ำที่ห้องน้ำสโมกให้อยู่
นั่งเกือบน็อก
รถไปที่ลงสองคนได้นะ
มาผมขับไปนะพี่เดิน
พี่เดิน
ผมปัดให้เลย
ปัดให้เลย สโมกเหมือนกันมันสโมกเหมือนกันตัวนี้
ยังอยู่ข้างในนะ
อยู่ข้างในนะ ขวาขวานอกวง
มีขวามี
ด้านหลัง
ขวาอยู่กูยิงขวาอยู่
ได้อยู่
ได้อยู่
ตีเขาตายไปหนึ่งหลายตายเมื่อกี้
ขวาอยู่
แซดเกมมิ่งนะ
พี่โคกเหมือนเป็นตัวน็อกเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเย็ดแม่
ตัวน็อกตัวน็อกพี่โคกตรงนี้ไม่มีแล้วห้องน้ำอ่ะ เหลือไกล
หมดเอ็มไว้
ตายพี่ตาย
ๆโอเค เหลือขวาใช่ปะ
น่าจะเหลือ
เออ
ตายตายตาย
โอเคเหลือขวา
เหลือขวา
เดียวตัวเดียวตัวเดียว
ประมาณไหน
ประมาณไหนกูไม่ต้องทำอะไร
ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
แป๊บ
สวย
หมดหมดหมด
แล้วกระจ้อมัมปุ๊ช
โอ้โห
แม่งกูไม่ได้แจมใครเลยใช่ไหมดูแค่หลับ